ข่าวด่วนครับทุกคน ไม่น่าเชื่อนะครับ ศิลปินดังคนนี้จะพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคนพี่รำยองนะครับน้องหินห่าวก็ได้มีการโพสต์รูปคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็คู่กับน้องลำเพลินนี่นะครับ แล้วก็ชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าน้องน่ารักมากนะครับทุกคนจนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มาแชร์นั่นเองครับ ล่าสุดทุกคนต้องบอกว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับเคยมีโอกาสร่วมงานกับพี่ลำยองหนองหินห่าวครั้งหนึ่งนะครับกับการแสดง เอ็ม วี นี่และพี่ลำยองนะครับชื่นชมมากๆไม่ว่าจะเป็นชื่นชมบอสโจเอง ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองนะครับชื่นชมในความสามารถของน้องครับชื่นชมในความเป็นธรรมชาติของอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ชื่นชมในความสามารถการบริหารงานของบอสโจด้วย วันนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินครับนั่นก็คือพี่ลำยองหนองหินห่าวนี่แหละครับทุกคนที่ต้องบอกว่า อุ้มอิ่มเนี่ยได้พูดคุยเยอะที่สุดนะครับเขาก็จะมีการชื่นชมองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ตลอดเวลานะครับก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็วันบวงสรวงเนี่ยก็ได้เจอกันด้วย และพี่ลำยองเนี่ยก็ได้ไปขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับน่ารักสุดๆนะครับแล้วก็วันนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็คือเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับก็ใกล้เดินทางมาสู่วันปิดฤดูกาลแล้วนะครับมาลัยอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหนะครับทุกคนหนึ่งล้านบาทรอเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับทำไมน้องถึงเป็นที่รักของทุกคนเวลาที่พบเจอนะครับด้วยความนอบน้อมถ่อมตนเนาะด้วยความเป็นกันเองครับด้วยความเข้าถึงง่ายของอุ๋งอิ๋งนะครับไม่ว่าน้องนะครับจะโด่งดังขนาดไหนไม่ว่าอุ๋งอิ๋งนะครับจะมีแสงขนาดไหนแต่น้องเนี่ยก็ทำตัวเนี่ยสวนความดังของตัวเองอยู่เสมอนี่เลยครับทุกคนทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยรักน้องแล้วก็ทำให้ศิลปินทั่วไปทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยเมื่อได้เจอน้องแล้วก็รู้สึกหลงรักนะครับเหมือนพี่ลำยองนี่แหละเขาก็พูดกับอุ้มอิ่มบ่อยๆนะครับทุกคนถึงอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะถึงน้องบ่อยๆนั่นเองนะครับเนาะวันนี้ก็เอาเรื่องราวน่ารักน่ารักโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับมาฝากทุกคนก็แล้วกันนะครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนนอกจากจะเป็นพี่ลำยองแล้วเนาะที่ชื่นชมนะครับมีอีกหลายคนมากๆที่ได้เจอน้องนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๊กชีโร่นะครับที่ชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยโอ้โหมาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำนะครับมาเปลี่ยนแปลงให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรคนไทยเนี่ย มีมีอะไรทำมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบนี้ครับทุกคนพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยก็เคยพูดถึงน้องมาแล้วนะครับว่าน้องมาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำสาวน้อยร้อยล้านนี่นะครับเนาะและอีกคนนึงครับที่ชมน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนั่นก็คือพี่หนูเล็กกากานะครับพี่หนูเล็กเนี่ยจะชื่นชมในเรื่องของพลังเสียงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งพี่หนูเล็กต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่เสียงดีมากเลยนะแต่เขาเนี่ยชื่นชมน้องนะครับในความสามารถในพลังเสียงของอุ๋งอิ๋งนะครับและอีกหนึ่งคนเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยในวงการบันเทิงนั่นก็คือพี่ฮายอาภาพร นะครับพี่ฮายอาภาพรเนี่ยโอ้โหตอนนั้นคือชื่นชมเยอะมากๆเลยนะครับบอกว่า อุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะครับแล้วน้องเป็นคนที่เงียบๆเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับแต่เวลาได้จับไมค์แล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านพี่ ฮายอาภาพรนะครับที่ได้ชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ถือว่าคนในวงการชมน้องเยอะมากๆนะครับทุกคนไม่ใช่ว่าชื่นชมแบบว่าเจอตัวจริงแล้วชื่นชมนะคือส่วนมากเนี่ย คนที่เจอน้องคือชื่นชมแบบว่า เอ่อ เจอตัวจริงนะครับแล้วก็โพสต์รูปแล้วก็ชื่นชมผ่านโซเชียลจะเป็นแบบนี้อยู่เสมอนะครับสำหรับคนที่ได้พบเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ Amazing มากๆนะครับแล้วก็อีกหลายอีกหลากหลายคนมากๆน้องกิมกลอย กิมกลอยมิวสิกอ่ากิมกลอยอะไรนะกิมกลอย จำชื่อไม่ได้อ่ะที่เป็นนักร้องแกรมมี่อ่ะ นะครับน้องกิมกลอยพี่กีตาร์นิพาพร พี่เวียงนฤมลอย่างเงี้ยอีกหลายคนมากๆครับทุกคนพูดชื่อไม่หมดอ่ะคนที่ชื่นชมน้องอ่ะครับทุกคนนะก็ เป็นอะไรที่ภูมิใจนะครับที่ได้ว่าเราเนี่ยเชียร์คนไม่ผิดจริงๆนะครับตอกย้ำกับกระแสของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะด้วยเสน่ห์ของน้องนะครับทุกคนด้วยความน่ารักของอุ๋งอิ๋งนะแล้วก็ด้วยความที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ย support น้องตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะมีรางวัลอะไรก็แล้วแต่ที่ตบเท้ากันเข้ามานะครับนี่คือตัวการันตีให้น้องเป็นขวัญใจมหาชนตัวจริงนะครับคนอื่นพอได้เห็นน้องแล้วเนี่ยมันก็เลยมีความ proud ในตัวเองมันก็เลยมีความมีความเป็นแบบ star ในตัวเองนะครับก็เลยแบบว่าเนาะทำให้หลายๆคนที่พบเจอน้องที่พบเห็นน้องเนี่ยก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งโดยไม่มีข้อแม้เลยคือรักแบบไม่มีข้อแม้นะครับแม้กระทั่งเร็วๆนี้ล่าสุดนะครับท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็ได้ถามถึงน้องด้วยนั่นเองครับน่ารักมากๆนะครับเนาะอ่ะในส่วนของวันนี้นะครับทุกคนก็เอาเรื่องราวโมเมนต์ของพี่ลำยองหนองหินห่าวมาฝากทุกคนนะครับซึ่งอุ้มอิ่มเนี่ยก็เคยไปเจอแล้วก็ร่วมงานนะครับกับพี่ลำยองพี่ลำยองน่ารักมากแล้วก็เป็นคนเก่งน่ารักคนหนึ่งเลยแล้วตำส้มตำอร่อยมากอุ้มอิ่มนะครับวาสนามากเคยได้ชิมส้มตำของพี่ลำยองหนองหินห่าวนะครับซึ่งเป็นศิลปินที่ตำส้มตำแบบโคตรอร่อยนะครับอุ้มอิ่มเคยไปบ้าน พี่ลำยองครั้งหนึ่งถ้าทุกคนยังจำได้อุ้มอิ่มก็จะมีการลงคลิปอยู่ครั้งหนึ่งนะครับพี่ลำยองเนี่ย เป็นคนที่แบบนอกจากจะร้องเพลงแล้วทำอาหารอร่อยมากๆอุ้มอิ่มก็ยังแบบตอนแรกคิดว่าเขาไปซื้อมานะครับที่จริงแล้วเขาไปอยู่ในครัวแล้วเขาก็ไปตำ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 เสร็จแล้วก็เอามาเสิร์ฟนะทุกคนคือแบบ สุดยอดมากเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยเป็นคนที่ตำส้มตำแบบแซ่บ มากนะครับผงนัวเยอะมากอ่ะไม่ใช่นะครับ <laughs> นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนในส่วนของวันนี้นะครับอุ้มอิ่มเนี่ยก็ มาพูดคุยถึงเรื่องน้องเนาะวันนี้ไปจัดรายการมานะครับก็อาจจะได้พูดคุยบนรถนะครับก็ต้องขออภัยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับก็โอ้ตอนนี้คือฝนมาแล้วครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วย แล้วก็เป็นห่วงนะทีมงานรถตู้นะครับก็ขอให้ทีมงานรถตู้เนี่ยเดินทางปลอดภัยทุกๆงานเนาะนะครับ แล้วก็จะถึงวันปิดฤดูกาลแล้วก็ใครที่จะมาเจออุ้มอิ้มนะครับ มาเจอได้เลยนะครับ ทุกคนในวันที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้มีของแจกเยอะมากแน่นแน่นรถเลย เป็นแม่ฮักน้องอิงท่านหนึ่งที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ก็คืออยากให้อุ้มอิ้มเนี่ยเป็นตัวแทนเอาไปแจกทุกคนในงานก็คือแบบ โอ้โหใครที่ไม่มีโอกาสแบบหมายถึงว่าทุนน้อยอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็อยากได้เสื้ออุ๋งอิงอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนก็ไปรอเลยวันปิดฤดูกาลพร้อมแจก มากมายนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ้มนะครับ ฝากกดติดตามด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในวันนี้เนาะขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ก็ใกล้จะเดินทางมาสู่วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นเหมือนเดิม ปีที่แล้วเนี่ยอุ๋งอิงทักอุ้มอิ้มข่าวกระแสบนรถแห่นะครับ ใครยังจำได้บ้างนะ ปีนี้ก็เจอกันอีกนะครับสำหรับเต้าอุ๋งอิงนะ น้องน่ารักมากจริงๆครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าเวลาพบเจอทีไรน้องอุ๋งอิงก็เป็นคนที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะครับ แล้วก็เข้าถึงง่าย เป็นคนที่ให้ใจ เอฟ ซี นะครับ นี่แหละ เอฟ ซี ถึงรักน้องเนาะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอารูปภาพของอุ๋งอิงกับพี่ลำยองที่ถ่ายกันในวันบวงสรวงเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ มีความสุขในวันอาทิตย์นะครับ